สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ rose water นะคะ หรือว่าน้ำกุหลาบนั่นเองนะคะ ทำง่ายๆใช้เองที่บ้านนะคะ ไว้บำรุงผิวนะคะ ใส่ขวดสเปรย์นะคะ แช่เย็นๆ ฉีดหน้าระหว่างวันให้สดชื่น หรือไม่ก็ทำเป็นโทนเนอร์ ผสมโทนเนอร์ก็ได้นะ หรือว่าจะเอาไว้ล้างหน้าเย็นๆ สดชื่นเลยก็ได้ rose water นะคะ มีคุณสมบัติเยอะเลยนะคะ เพื่อนๆลองอ่านใน list ดูนะคะ และก็ เราไปดูกันเลยว่าทำยังไงไม่ยากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ rose water กันนะคะ ก็อันนี้เป็นดอกกุหลาบนะคะ ที่ปลูกเองนะคะ เป็น organic อยู่แล้วนะคะ ก็เราก็เด็ดเอาแต่ส่วนที่เป็นกลีบนะคะ อันนี้รีบเด็ดไปแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือล้างน้ำ ให้สะอาดค่ะ ล้างพวกฝุ่นพวกเศษดินนะคะ แนะนำว่าเป็นกุหลาบที่ปลูกเองและ organic นะคะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วดอกกุหลาบจะฉีดสารเคมีค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ล้างน้ำธรรมดาค่ะ แล้วก็เท ก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้ดอกกุหลาบจะเป็นสีออก สีชมพูบานเย็นนะคะ แล้วก็ที่รีใส่ไปก็จะเป็นน้ำกรองนะคะ จริงๆ ถ้าอยากบำรุงผิวใส่เป็นน้ำแร่ แนะนำว่าให้ใส่ทีหลังดีกว่า ถ้าใส่ตอนต้มมันก็จะ ต้มระเหยนะคะ คุณค่าของเกลือแร่ออกไปหมดนะคะ แร่ธาตุออกไปหมด อันนี้ที่ใส่ไปประมาณ 4-5 ดอกนะคะ ดอกประมาณนี้ พอดีไม่ได้ถ่ายตอนที่เด็ด โอเค ให้น้ำประมาณที่เราพอที่จะกดดอกกุหลาบให้กลีบกุหลาบมันจมลงไปนะคะ ที่บอกถึงสีกุหลาบเมื่อกี้ เพราะว่าเวลาเราต้มเราจะได้รู้ว่าสีมันจะออกมาพอดีไหม แล้วก็มาตั้งที่เตาเลยค่ะ เวลาเราต้ม ก็คือใช้อุณหภูมิประมาณ โดยประมาณนะคะ 70 องศา แต่ว่าจะไม่ได้ใช้เครื่องวัดเป๊ะๆนะคะ ก็ ไม่ให้น้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวจะเอาช้อนมาช่วย ใกล้ๆน้ำเดือดนะคะ แล้วก็คงที่ไว้ประมาณนั้นจนกลีบกุหลาบนะคะ ที่เป็นสี แดงเข้มหรือสี อื่นๆที่เป็นสีเข้มเนี่ยให้มันเป็นกลีบสีขาวๆใสๆออกชมพูจางๆค่ะ แต่ถ้าเราใช้ดอกกุหลาบที่เป็นสีขาวหรือสีจางอยู่แล้ว ก็จะดูยากหน่อย แต่เราสังเกตได้ตรงกลีบเขาจะเหมือนเป็นโครงเป็นใหญ่ๆให้เราเห็นนะคะ ก็คือได้ค่ะ อันนี้เร่งไฟได้นิดหนึ่งให้ใกล้ๆเดือด แล้วเราค่อยลดลงมานะคะ นี่เร่ง16เลยตอนนี้ จริงๆแล้วลองทำมาประมาณ 3-4 รอบแล้ว แล้วก็ใช้เองนะคะ ทั้ง ใช้เป็นสเปรย์นะคะ ฉีดหน้าหรือผสมกับโทนเนอร์บ้าง เอาใส่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็ล้างหน้าบ้าง ใช้เป็นโทนเนอร์ ก็ ไม่แพ้นะคะ ก็คือแล้วแต่คนด้วย ถ้าเราเป็นคนที่แพ้เกสรหรือว่าระคายเคืองแพ้ง่ายก็ไม่ควรนะคะ ไม่ควรใช้ แต่ว่าถ้าไม่ค่อยแพ้แล้วก็ ไม่ได้แพ้พวกแบบเกสรดอกไม้นะ ก็สามารถจะใช้ได้
แล้วก็ต้มจนเป็น สีขาวนะคะ กลีบเป็นสีขาวแล้วน้ำก็จะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ
หลังจากที่ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ สีชมพูที่เหลือนิดๆก็แทบจะหายไปหมดแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะได้ รอให้หายร้อนแล้วก็ใส่ขวดนะคะ เอาใส่ตู้เย็นได้เลย หลังจากที่ rose water นะคะ เย็นตัวลงแล้ว เราก็เอาใส่ ภาชนะหรือใส่ขวดได้เลยนะคะ โดยส่วนตัวแล้วนะคะ ก็จะ ใส่กลีบลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าชอบ แต่ว่าเราจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ถ้าใส่ก็ คิดว่าคุณค่ามันน่า จะได้เยอะกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าความสวยงามนี้คือได้แน่นอน เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้คือแบบเต็มขวดแล้วนะคะ ในหม้อยังเหลืออยู่ นิดหนึ่งนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ จะให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่สวยมากเลยไหมคะ สวยมาก นี่ rose water เข้ากับขวดนี้ด้วย นะคะ rose water เอาไว้บำรุงผิวนะคะ ถ้ากินก็ คิดว่ามันก็คงจะกินได้นะคะ แต่ว่ายังไม่เคยกินนะคะ พี่ก็เอาแช่ให้มันเย็นใส่ขวดสเปรย์นะคะ ฉีดหน้า ใช้ผสมโทนเนอร์ หรือใช้ล้างหน้าก็ได้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เป็น rose water organic ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แก่เพื่อนๆนะคะ ก็ มีคำถามอะไรก็ถามกันเข้ามาได้นะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไฟทิ้งโชว์ วิดีโอไฟทิ้งโชว์เจอในสาวิธีมุด นั่นนั่นต่าง
หันมาสวัสดีค่ะหน่อย
ไม่ว่าง เปเปอร์ไม่ว่างค่ะ
ซะงั้นนะคะ
เปเปอร์ไม่ว่างนะคะ เปเปอร์ไม่ว่างนะคะ
ทำอะไรอยู่เหรอคะ
เล่นของอันนี้
เล่นของเล่นอยู่เหรอคะ
เล่นอันนี้
บ๊ายบายหน่อยค่ะ
ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ
บาย